สวัสดีครับ
ถ้าเป็นคู่กัน
วันนี้นะ
ได้
พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านป้านะครับ ชื่อร้านว่า <coughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เล้งดินแดงนะมาครั้งแรกนะครับวันนี้ นี่ หลังจากที่มา3 ครั้งแล้ว ไม่เจอเจสักทีวันนี้เรามาดูกันนะครับมาชิมกันด้วยเดี๋ยวมาชิมกันด้วยครับ นี่ เห็นบอกว่าเปิดสายๆนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เปิดแล้วเนาะ
อยู่หลายวันตรุษจีนไม่มีเป็ด เพิ่งมาเมื่อวาน
อ๋อ
จะหมดอยู่แล้วเลยไม่มีอะไรเลยแต่กระดูก
หมดละ
จะหมดแล้ว
งั้นผมเอา
ออกมา 11 โมง
เปิดกี่โมงครับเนี่ย
11
11 โมง
เปิดร้านแต่กว่าจะได้ขาย11 โมง11 โมงกว่าหน่อยนึง
นี่นะฮะหน้าร้าน
เป็น
เปิด11 โมงอ่ะ แต่ถ้ามาไม่เจอก็คือตรงนี้จะเขียนป้ายไว้ติดบอกว่า หยุด
พี่สามเป็นยังไงบ้าง
เท่าไหร่เจ๊
50
มีพวกเกาเหลาอะไรอย่างงี้ไหมครับ
นี่
เป็นเนื้อ
เกาเหลาเป็ด มีชิ้นส่วนก็มีชิ้นส่วนจะมีตุ๋นปีกขาคอ
แต่พวกเป็ดสับมีไหม งั้นผมเอา ขากับคอ
เป็นเกาเหลา
เกาเหลา
ขากับคอทานนี่
ฮันนี่ครับ แล้วก็เส้นเล็ก ใส่ทุกอย่างพิเศษครับ
เล็กๆเนื้อข้างใน
ครับ ข้างในด้วย
ค่ะ เลือด
เลือดด้วยทุกอย่าง
พี่ใหญ่ น้องสามเป็นยังไง
นี่มาละ ใกล้ๆเลย
เป็น ปีกด้วยไหม
พริกด้วยก็ได้ครับ นะ เต็มชาม ดูจากชามนี้คุณภาพ เสียดายนะวันนี้ของใกล้จะหมดละ เห็นยัง เห็นยังครับนี่ โอ้เข้าไปนู่น นะ โรยนิดนึง
ไม่ก็วันนั้นที่น้องพลบอกว่า คนไปด้วยน่ะที่ว่าบอก ไปเอารถน่ะก็พี่เห็นรถมันเหมือน
เคยชิมยังร้านนี้
ยังเลย
ไม่เคยหรอ ดูก็น่ากินดีนะเดี๋ยวดู สักหน่อยไหม มากินกับผมเนี่ย นี่นะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นอะไร <coughs> เป็นอะไรมีทั้งคอมีทั้งขามีทั้งปีก มีคอมีเลือด ขา ส้นตีนนั่นแหละ นี่เส้นเล็ก เนี่ย มาสองชาม นี่เป็นเกาเหลานะครับ เกาเหลา เดี๋ยวก่อนเลย ปึ๊บน้ำตาล บีบไป เทไป เอาให้ที่สะใจกับที่รอมาครับ2 อาทิตย์ รอมา2 อาทิตย์ ก็มีหมดอะพวกแบบว่าเครื่องในก็มี เนื้อก็มีตับก็มีชอบตับนะ เลือด ผมชอบก๋วยเตี๋ยวนะ เจียวอร่อย
อยากจะคุยอะไรด้วย ว่าอยากจะเมาท์มอยเขา ว่ายังไง ทักมาเลยก็บอกว่า
คอใหญ่มาก ทั้งหมด คอ ต้องเบิ้ลแล้วล่ะเราเกาเหลา เนื้อเราไม่สนนะเราสนแค่คอขาตีนปีก เครื่องใน อร่อยไหมครับพี่
ได้ครับ
แซ่บนะ ผมครั้งแรกเลยเนี่ย
มากินทุกวันอ่ะเขามากินทุกวัน
ทุกวันเลยนะผมครั้งแรก
ผมก็ไปกินมาแล้วว่าไหน คนที่เยอะกินมาแล้วแต่ที่อย่าไปนั่งไปยืนรอไงคนเยอะ ไปเที่ยงไม่มีที่จะนั่งเลยแหละ
ครับ
คนเยอะ รสชาติก็ ไม่เท่าไหร่หรอก
ขอบคุณครับ มีเหลือง
ของเราดีกินแต่เราไม่ทำ
ครับ วันนี้เปิดมานานยังครับเนี่ย
นี่ขายมา ปีอะไรอะปี46 ปี 46 46ก็18ยังไม่18ปีเต็มหรอก17ปี
46 โคตรนานแล้วนะพี่
เมื่อก่อนไม่ได้ขายตรงนี้ขายตรงซอกนู้นแล้วก็ตรงนั้นเขาขายบ้านไปเราก็ย้ายมาตรงนี้
เหรอ ครับ
มีคนแนะนำมานี่เป็นไง
มีคนแนะนำครับ
แล้วทานแล้วเป็นไงมั่ง
อร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวมาอีกแน่นอนแต่ว่า
60ค่ะ
ไม่รู้ว่า เปิดวันไหนบ้าง ตามอารมณ์แม่ค้าหรือเปล่าเนี่ย
เดาลำบากหน่อยเพราะว่าจะหยุดก็เมื่อไปธุระ
แล้วก็ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยเดี๋ยว
ก็ ไม่มีค่ะ
ไม่มีชื่อ
ก็ใช้แต่ว่าตัวเองชื่อเลงก็เลยใช้เลงเตี๋ยวเป็ดไปอะไรอย่างนี้
เจ๊ ชื่อ เจ๊เล้ง เจ๊เล้งเตี๋ยวเป็ดนะ
ค่ะ
อยู่ซอยอะไรครับเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ซอยประสานสารบัญ
ครับ
ขายแบบ สตาร์ทด้วย40ถ้าเพิ่มตรงนู้นตรงนี้
ครับ
ก็เป็น50 60แล้วแต่
อ่า
เป็นชามยักษ์เลยเนี่ยมันก็60 ขึ้น
ก็ชิ้นส่วนเราก็ขายแบบประมาณอย่างนี้แหละแบบ
อ่าครับ
ถ้าไม่นั่นก็ บางคนบอกพิเศษพิเศษบางทีเราก็ทำ50 บาทนะขี้เกียจ
ไม่งั้นชามนี่มันปรุงไม่ได้ไง
มัน
เออ
มันเล็กไป
แล้วก็บางทีชามใหญ่นั้นก็มีแบบเขากินหลายอย่างนะ
แน่น ครับ
กินทั้งปีกตุ๋นทั้งน่องไก่มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ ผมชอบพวกขา
มันมีน่องไก่แล้วก็มี ลูกชิ้นหมู
อ่า
แต่วันนี้ไม่ได้เอาลูกชิ้นให้ชิมก่อน
ไม่เป็นไรครับ มาเน้นเป็ดอย่างเดียว
เน้นเป็ดนะ
ครับ
ก็เลยเนี่ยมีพวกนี้แจมเอา
ครับครับ ได้ได้
ก็เป็น
มีเบอร์โทรหรือใครถ้าเกิดใครจะมาต้องโทรมาถามก่อนไหมว่าใครจะเปิดแล้ววันไหน
เป็ด จะโทรถามก็ได้ค่ะ 0841225650
ก็ใครจะมาก็โทรมาถามก่อนนะครับ <laughs> ว่าเปิดหรือเปล่าบางทีแม่ค้าแบบไปเที่ยว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะให้ดูนี่
ขอบคุณมาก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊เล้งดินแดง แกบอกว่าไม่มีชื่อร้านนะแต่ว่านี่เนี่ยนี่ป้ายร้าน ก็ไม่มีชื่อร้านไงแต่ว่าเอาชื่อแกมาทำเนี่ยฮะ ซอยมันจะแคบนิดนึงนะ คือแบบว่า <coughs> จอดไม่ได้เลยครับที่นี่ มอไซค์มาได้ นะฮะหน้าร้านประมาณนี้ มุมนี้พอดี ไม่รู้เห็นป่ะ เนี่ยครับมุมนี้พอดี พูดถึงเรื่องรสชาติผมชอบนะครับแล้วก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดมันเป็นพะโล้อ่ะ แล้วพะโล้ก็ไม่เค็มมากน้ำพะโล้ไม่เค็มมากแล้วก็ปรุงก็เนื้อก็ชอบเนื้อนุ่มดีครับ คือมีอะไหล่เนี่ยผมชอบละพวกมีอะไหล่พวกตีนขาคออะไรเงี้ยผมชอบแทะเล่นนะครับ แล้วก็ ปรุงง่ายก็ถือว่าอร่อยปรุงง่าย ฮะโดยรวมเลยนะอร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวมากินอีกแน่นอนนี่เดินมาปากซอยละนี่ซอยนี้เลย นะตัวที่สอง